สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ มานำเสนอ <laughs> เหรียญสุดยอดประสบการณ์ อีกหนึ่ง รูปนะครับ หลวงพ่อคำนะครับ หลวงพ่อคำชาติสุโขนะครับ วัด สุวรรณรัตนารามนะครับ หลวงพ่อคำนะครับ เหรียญของหลวงพ่อนี่มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับ มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับแต่ที่นิยมครับที่นิยมมากที่สุดน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่น ไม่ซูมอีก ชัดแล้วชัดแล้ว นี่นะครับ ถ้า รุ่นที่นิยมสุดน่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่น หลังสิงห์ใหญ่ครับ หลังสิงห์ใหญ่ครับ ด้านหน้าเป็น รูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังเป็นรูปสิงห์นะครับ รูปหลังเป็นสิงห์นะครับ เรียกว่าหลังสิงห์ เหรียญหลังสิงห์หลวงพ่อคำนะครับ เหรียญหลังสิงห์หลวงพ่อคำ ดูความ คมชัดนะครับ ความคมชัดรายละเอียดเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ มีวงเดือนวิ่งนะครับ มีวงเดือนวิ่ง ตั้งแต่ ช่วงสระอุนะครับสระอุวิ่งมาถึงหัวไหล่นะครับ นี่นะครับนี่นะ ใต้ตัว หนังสือนะครับ ตรงวอแหวนนะครับ วิ่งทะลุรอเรือนะครับ ถึงนอนเนนนี่วงเดือนวิ่งล้อมเลยนะพี่นะวิ่งล้อมเลยนะ เหรียญนี้ออกผิวไฟนะครับ แต่ว่าติดบ้างนะ ติดบ้างเป็นบางจุดนะ ตะแคงนะครับตะแคงให้ดูพื้นเหรียญนะพื้นเหรียญ เป็นรัศมีนะครับ วงเดือนนะ วงเดือนวิ่งนะครับ พื้นเหรียญโดยทั่วไปนะ เป็นเส้น รัศมีนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะ ตัวหนังสือคมชัด เส้นเยอะมากครับ เส้นเยอะมากครับ ใครมีนะใครมีลองเทียบดูนะครับใครมีลองเทียบดู เทียบกันดูนะ นี่ครับด้านหลังเป็นรูปสิงห์นะรูปสิงห์ มีวงเดือนเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็มีวงเดือนนะครับ มีวงเดือนล้อมรอบนะล้อมรอบสิงห์นะ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็มีวงเดือนนะมีวงเดือนเส้นกระจายนะครับเส้นกระจาย ช่วง ขอบด้านในนะครับมี เนื้อปิ้นนิดหน่อยนะครับเนื้อปิ้นนิดหน่อยนะ ผิวตึงนะครับผิวตึง ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญ ขอบเหรียญ ตัดยาวนะครับตัดยาวนะครับ ซ้ายชนขวานะครับตัดยาวนะ ตั้งแต่ขอบด้านซ้ายถึงขอบด้านขวานะครับตัดละเอียด ตัดละเอียดมากครับแทบจะ เรียบเลยนะครับตัดเรียบเลยนะ ราคานะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ พระกล้องไม่ค่อยจับนะ มาแล้ว ราคาตอนนี้นะครับราคาตอนนี้ สวยๆนะครับบวกลบ 10,000 บาทนะครับบวกลบ 10,000 บาทนะครับถ้าสวยๆนะ ถ้าสวยๆบวกลบ 10,000 บาทนะครับ ถ้าไม่สวยก็ลดลงมานะครับลดลงมานะครับ เหรียญนี้ก็สภาพ 85 90แล้วกันเนาะ85 90ใครมีนะครับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อคำนะครับทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นนะครับ ยินดีนะครับยินดีรับนะครับส่งมาดูได้นะครับอันนี้ปี06นะรูปหล่อปี06อันนี้เป็นรูปหล่อปี06หลังนวนะครับนวนครสวรรค์นะครับ รูปหล่อก็ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับ 2,000 บวกลบ เหรียญหน้าแก่ เหรียญหน้าแก่ก็ประมาณหลักร้อยนะครับ หลักร้อย 100 200นะครับ 100 200ไม่แพงนะครับเหรียญไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้ขวัญถุง ขวัญถุงก็ราคาเดียวกันครับ100 200ใครมีนะครับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อคำนะครับ ยินดีรับเช่าให้เช่านะครับ ส่งมาดูได้นะครับ ส่งมาดูได้ ติดต่อมาครับ ช่องทางติดต่อ ช่องทาง ติดต่อนะช่องทางติดต่อ ไลน์ ID นะครับ acallvete นะครับ ไลน์ ID acallvete นะครับ ทักมาเลยครับ เช่าให้เช่า ยินดีนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ส่งรูปดูได้ แล้วอีกหนึ่งช่องทางนะอีกหนึ่งช่องทาง ที่เพจนะครับ เพจเครื่องรางไทยนะครับ เพจ Facebook นะครับ เครื่องรางไทยนะครับ inbox มาทางนี้ก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ พระเครื่องพระเหมาว่ากันไปนะครับ ราคาคุยกันนะครับ ครับ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ